สวัสดีครับวันนี้พบกับ Wolf Baby นะครับ ก็คือบูเบอรีนเด็กนะครับ เรามาดูภายนอกนะครับ ภายนอกกล่อง นี่คือจะเป็น ตัว Baby Wolf นะครับ เป็นสเกล1:6เป็นเด็กเล็กลงมาหน่อยนะครับ 1:6 นะครับ หน้าตาก็จะกวนๆหน่อย นี่ชัดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการขยับแขนนะครับ สองข้าง ก็ข้อต่อแน่นนะครับสำหรับตัวเด็ก ขยับขาได้จัดท่าทางท่าวิ่ง แต่ดัดก็ต้อง ดัดดีๆนะครับ อย่าไปเกินกำลังของมัน เดี๋ยวมันจะหักก็ได้ ต่อไปเราก็มาดูของในกล่องที่เขาแถมมานะครับ นี่ก็จะเป็นฐานไว้ช้อนระหว่างขานะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ไว้ติดกับตัววูฟเหมือนให้ลอยได้ เขาก็จะมีเป็นทรงอย่างนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ติดกับฐานอีกที นี่ครับฐาน ติดต่อกับตัวช้อนข้างหลังนะครับ ดูซิว่าเขาให้อะไรมาอีก นี่ก็จะเป็นมือกำนะครับ เป็นมือกำเด็กนะครับกำลังน่ารักเลยนะครับ ให้มาหนึ่งคู่ เดี๋ยวจะหยิบกรงเล็บมาให้ดูนะครับ นี่นะครับกรงเล็บบูฟ เรื่องงานทำออกมาได้ดูดีอยู่นะครับ ดูคมดูเหมือนจริงมากครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบฐานกันดูนะครับ นี่จะเป็นตัวช้อนระหว่างขานะครับ พอเข้าล็อกแล้วก็จะเป็นทรงอย่างนี้ครับ แล้วก็ ปรับฐานได้นะครับ ตรงช่วงช้อน นี่จะเป็นตัว ไว้ใส่จัดท่าวูฟเวลาลอยได้นะครับ ตรงวงกลมจะเป็นแม่เหล็กนี่ก็เสียบต่อเข้าไปเลยครับ อันนั้นจะเป็นเหมือนลวดนะครับ แท่งๆเส้นๆ แต่เวลาผมใส่ผมก็ไม่รู้จะใส่ถูกหรือเปล่านะครับ ผมช้อนเข้าไปหลังเสื้อกั๊กนะครับ เสื้อข้างหลัง มันก็จะลอยแปลกๆ ถ้าเราไม่ได้จัดท่าจัดทาง พอเรา ช้อนข้างหลังเสร็จนะครับ ก็ลองดัดๆดูนะครับ ถ้าใส่มันก็จะความสูงก็ประมาณระดับนี้นะครับ สูงจากฐาน นี่นะครับ นี่ก็คือลวด แต่ว่าต้องดัดดีๆนะครับ เพราะว่าฐานมันก็มีน้ำหนักเบา อาจจะ โยกล้มไปได้นะครับ นี่ครับ หลังตรงนะครับ ติดแม่เหล็ก ส่วนนี้เรามาดูชุดผ้ากันนะครับ นี่ครับหัวเข็มขัดดูละเอียดนะครับ เสื้อข้างใน เสื้อข้างนอก หนังกลับ กางเกงยีน เด็กน้อย มืดไปหน่อยแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ รองเท้า ถือว่าโอเคนะครับสำหรับเสื้อผ้างานนี้ ครั้งนี้ลองเปิดเสื้อข้างนอกนิดนึงนะครับ ดูก็มี เหมือนเสื้อซับข้างใน ก็ประมาณเสื้อกล้ามนะครับ เสื้อผ้ายังดูดีนะครับ นี่ครับเด็ก ก็อาจจะติดไม่ได้เพราะว่าซิปเขาไม่ได้ทำมานะครับ ถ้าทำมาก็ น่าจะแปลกๆ มันอาจจะใหญ่เกินไป เรามาดูกล่องนะครับ ที่เขาแพ็กเกจมา เป็นช่องก็เรียบร้อยดีนะครับ ชุดมือชุดกรงเล็บฐานเรียบร้อยดีนะครับ สวยดีครับสรุปแล้วผมว่าตั้งกระถางสั้นๆดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งสูงๆที่ใช้แม่เหล็กผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเล็กๆน้อยๆนะครับ แถมให้นะครับ ดูหน้านะครับ ความกวนระดับ10เลยนะครับ เป็นเด็กและกวนนะครับเนี่ย